ผมมองว่าไม่ว่าคู่นี้แอนิสตันและโอบามามีความสัมพันธ์จริงหรือไม่ ไม่ว่าคู่นี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชอบอีกคนหนึ่งหรือไม่ และผมเชื่อว่าจริง ๆ แล้วในกรณีนี้แอนิสตันก็ชอบโอบามาและโอบามาก็ชอบแอนิสตันคือในกรณีนี้นะฮะแค่มีข่าวระหว่างเจนนิเฟอร์แอนิสตันและบารักโอบามานะแค่นี้สำหรับมิเชลโอบามาเนี่ยนะก็เสียหน้าแล้ว คุณคิดว่าเวลามิเชลกับโอบามาคุยกันเนี่ย conversation เนี่ยมันเป็นอย่างไรเรื่องนี้ คุณคิดว่าเขานั่งหัวเราะอยู่ หรือก็คุยกันไม่ติด เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมทำนายไว้ล่วงหน้าคือ ผมเชื่อว่ามีมูลในระดับหนึ่งระยะหลังมิเชลโอบามาไม่ยอมไปออกงานอะไรเลย งานศพจิมมี่คาร์เตอร์ก็ไม่ไป งาน inauguration ของทรัมป์ก็ไม่ไป ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลเพราะว่าไม่ต้องการเจอทรัมป์แต่ว่านอกเหนือไปจากนั้นบารักโอบามาในระยะหลังก็ว่างมาก มีเงินก็เยอะแยะ ถึงแม้ว่าอายุ 60 กว่าปีก็ยังมีความกระชุ่มกระชวย ออกไปงานสังสรรค์บ่อย ไปกินดินเนอร์ข้างนอกคนเดียวก็บ่อย กินในร้านอาหารหรูๆคนเดียวก็บ่อย แต่ว่าที่ไปรับประทานกับสุภาพสตรีก็มีเช่นเดียวกันที่ปิดเป็นความลับ แต่ว่าสื่อแอบถ่ายภาพได้เห็นบ้าง แต่ไม่เห็นว่าตัวผู้หญิงเป็นใคร ก็มี เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทั้งหมดนี้มีมูล แต่ว่าผมเชื่อในขณะเดียวกันว่าโอบามาไม่บ้าบิ่นพอที่จะทิ้ง legacy ของตนเอง ที่เป็น legacy ของคนดี legacy คนดีเนี่ยในสหรัฐสำหรับนักการเมืองเนี่ยมันรวมไปถึงภาพพจน์ที่ต้องรักษาไว้ว่าเป็นคนซึ่งรักครอบครัวที่เป็นครอบครัว original เรื่องนี้มันซีเรียสฮะแต่เรื่องนี้ไม่ว่าจะซีเรียสขนาดไหน จะจบลงด้วยการที่จะต้อง fade ออกจากข่าว มันไม่มีอะไรสนุกสนานไปกว่าเรื่องราวซึ่งเกี่ยวกับความรักแล้วก็อำนาจ แล้วก็ชื่อเสียง แล้วก็การเชื่อมกันระหว่างฮอลลีวูดแล้วก็วอชิงตัน อันนี้เป็นข่าวซึ่งสะเทือนบารักโอบามาแล้วก็เจนนิเฟอร์แอนิสตันเนี่ยมักจะพูดถึงกัน มักจะพูดถึงอีกคนหนึ่ง ในเวลาที่พูดคุยกับคนใกล้ชิด คราวนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าตกลงแล้วเนี่ยประธานาธิบดีบารักโอบามาซึ่งแต่งงานกับมิเชลโอบามามาตั้งแต่ปี 1992 นะฮะมิเชลโอบามาที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาเจอในสมัยซึ่งยังไม่ได้เล่นการเมืองในสมัยที่โอบามายังไม่ได้ลงสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภาจากมลรัฐอิลลินอยส์ในสมัยที่ยังเรียนหนังสืออยู่เนี่ยบารักโอบามาก็ได้มีโอกาสเจอมิเชลโอบามาแล้วก็จริงจังจริงใจรักจริงแล้วก็แต่งงานกันตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1992 ก็อยู่กินกันมาแล้วก็เลี้ยงดูบุตรซึ่งเติบโตขึ้นมาจนในเวลานี้เรียนมหาวิทยาลัยจบเรียบร้อยแล้วถ้านับรวมปีปัจจุบันก็ปาเข้าไป 33 ปีนะฮะอันนี้ไม่รวมช่วงซึ่งเป็นแฟนกันนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยในเรื่องของการเมืองสหรัฐเนี่ยมันถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ถ้าเกิดคุณไม่สามารถรักษาชีวิตครอบครัวไว้ได้ มันจะถูกมองว่าเป็นความพ่ายแพ้ในเชิงความไม่มีความสามารถในการเลี้ยงดูและให้ความเป็นสุขกับผู้ร่วมครัวเรือนกันได้ มันเป็นสิ่งที่ไม่พูดกันแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็นนักการเมืองในสหรัฐแล้วหย่าร้างกับคู่รักคู่สมรสถึงเวลาไปไม่รอดแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็แย่งชิงทรัพย์สินกันเนี่ยมันจะถูกตีความว่าเป็น negative press มันจะถูกตีความว่าเป็นข่าวในแง่ลบเพราะฉะนั้นอย่างเช่นโดนัลด์ทรัมป์ที่แต่งงานมาแล้วถึง3ครั้งแล้วก็มีบุตรหลายคนเนี่ยถึงแม้ว่ามันเป็นเรื่องซึ่งไม่ได้ผิดปกติอะไรสำหรับคนซึ่งเป็นนักธุรกิจร่ำรวยอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นเจฟเบโซสหรืออีลอนมัสก์คนปัจจุบันที่มีลูกด้วยก็ไม่ได้เป็นภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยหลายคนแล้วคือสำหรับกรณีของนักธุรกิจอ่ะมันเหมือนกับเป็นข้อยกเว้นนักธุรกิจไฮโซในสหรัฐมันเป็นข้อยกเว้นโดยที่มีชีวิตแบบนั้นได้แล้วก็ไม่โดนตำหนิแต่ว่าพอเป็นนักการเมืองอ่ะจู่ๆมันก็มีมาตรฐานอีกแบบหนึ่งที่เซตขึ้นมาแล้วมาตรฐานอีกแบบหนึ่งที่เซตขึ้นมาก็เป็นมาตรฐานที่เซตโดยสื่อเนี่ยแหละเพราะว่าสื่อเนี่ยจะ enjoy ข่าวเรื่องส่วนตัวของนักการเมืองในสหรัฐมากเป็นพิเศษแล้วก็คนไหนซึ่งมีเรื่องชู้สาวอะไรซึ่งทำให้ครอบครัวมีปัญหาอยู่กินกันไม่ได้หย่าร้างกันอะไรเงี้ยสื่อก็จะวิ่งเข้าตอมในแบบที่รายงานข่าวไม่รู้จักจบเพราะฉะนั้นเพื่อให้คนสนใจเฉพาะเรื่องงานเนี่ยนักการเมืองในสหรัฐเนี่ยก็จะพยายามที่จะรักษาครอบครัวให้ไปรอดให้ได้แล้วก็จะไม่ปล่อยให้เรื่องชู้สาวซึ่งอาจจะเกิดขึ้นบ้างไม่มากก็น้อยเนี่ยกลายมายึดพื้นที่ในข่าวเพราะว่าเมื่อนักการเมืองในสหรัฐคนไหนเนี่ยมีปัญหาครอบครัวเนี่ยซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาก็ได้นะก็คือว่าแค่อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วก็แยกทางกันเนี่ยอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยต่อให้ทำอย่างนั้นก็ตามเนี่ยคือไปไม่รอดมันก็จะมีการตีความว่ามีปัญหาโดยสื่อก็จะชงประเด็นไปเรื่อยๆไม่รู้จักจบเพราะฉะนั้นเอาจริงๆแล้วมัน inconceivable มันเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับผมที่ในที่สุดนะบารักโอบามาซึ่งมี legacy ที่เป็นผู้นำที่คนนั้นเคารพรักที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสหรัฐเป็นหนึ่งในประธานาธิบดีและ iconic political figure ตลอดกาลคนหนึ่งของสหรัฐเนี่ยเป็นมนุษย์ perfect อะและความเป็นมนุษย์ perfect ของโอบามามันก็รวมไปถึงเรื่องของความรักซึ่งเขามีต่อมิเชลด้วยนะและความที่เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะทิ้งมิเชลแล้วก็ยอมให้คนด่าทอเขาว่าเฮ้ยไปหลงรักดารานักแสดงอ่ะคือเอาง่ายๆคือมัน inconceivable มันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดให้บารักโอบามาใช้สติสัมปชัญญะและให้ตัดสินใจว่างานนี้จะเลิกไหมหรือจะอยู่ต่อเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่บารักโอบามาจะตัดสินใจทิ้งมิเชลที่ประชาชนนิยมเคารพรักผมบอกไปแล้วว่ามิเชลโอบามามีสถานะเป็นบุคคลมากบารมีในพรรคเดโมแครตเพราะว่าประชาชนรักมิเชลก็ไม่รู้ทำไมแต่ว่ามิเชลมีสถานะที่เป็นบุคคลผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญพิเศษ ไปไหนมาไหนคนก็ลุกขึ้นยืนปรบมือให้นะฮะเป็นคนซึ่งไม่มีใครกล้าว่าสักเท่าไหร่คนที่กล้าว่ามิเชลเนี่ยจะเป็นคนซึ่งแบบหยาบคายเป็นคนซึ่งเขาถือว่าไม่แตะต้องเพราะว่าเธอวางตัวได้ดีนะฮะแล้วเธอก็มีศักยภาพที่จะเป็นนักการเมืองที่เก่งคนหนึ่งด้วยเพราะว่าถ้าพูดถึงประวัติในการทำงานแล้วก็ความรู้การศึกษาเนี่ยมิเชลเนี่ยเก่งจริงผมพูดถึงเรื่อง DEI เรื่อง affirmative action เนี่ยมิเชลนี่ก็เก่งจริงของจริงหมายความว่าเขาจบการศึกษามาสูงเขาเป็นคนซึ่งเข้าเรียนได้โดยที่มันสมองของเขาเองเป็นผู้หญิงเก่งของจริงดีจริง และมีบารมีจริง ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นที่เคารพ มิเชลคือ the antithesis of Kamala Harris เพราะฉะนั้นสำหรับผมมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่ต่อให้โอบามาแอบชอบเจนนิเฟอร์แอนิสตันซึ่งในกรณีนี้ประเด็นปัญหาคืออะไรรู้ไหมฮะปัญหาคือที่ผ่านมาเนี่ยโอบามาพูดถึงเจนนิเฟอร์แอนิสตันเนี่ยบ่อยมากกับคนซึ่งอยู่ใกล้ชิด พูดถึงบ่อยแล้วโดนแซวแล้วพอโดนแซวก็เหมือนกับยิ้ม คือโอบามาเขามีความเท่ของเขาในแบบที่เขามักจะมีรอยยิ้มซึ่งกวนประสาทนิดๆ มันเป็นเสน่ห์ที่มิเชลเคยบอกบารักว่า you are not that charming คุณไม่ได้มีเสน่ห์ขนาดนั้น อย่าหลงตนเองขนาดนั้นนะเธอ มิเชลเตือนเรื่องนี้กับบารักตั้งแต่สมัยก่อนแล้วตั้งแต่สมัยที่มีการคบกัน แต่บารักโอบามาเนี่ยเขาก็เป็นคนซึ่งหว่านเสน่ห์กับคนได้เก่งนะฮะตอนที่เขาไปแนะนำตัวอดีตผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งอัยการสูงสุดของมลรัฐแคลิฟอร์เนียคามาลาแฮร์ริสตอนที่คามาลายังสาวกว่านี้ตอนนั้นโอบามาก็หว่านเสน่ห์แล้วก็บอกว่าคามาลาเป็นผู้ซึ่งจะเป็นอัยการสูงสุดที่ร้อนแรงที่สุด เพราะฉะนั้นโอบามาเขาจะหว่านเสน่ห์กับคนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็พอมีคนพูดถึงเจนนิเฟอร์แอนิสตันเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าเหมือนกับว่ามีความสุขนักหนาที่มีคนเอ่ยข่าวขึ้นมาว่าตัวเขากับเจนนิเฟอร์แอนิสตันเนี่ยมีความสัมพันธ์พิเศษกันนะฮะ คราวนี้บารักโอบามาปัจจุบันอายุ 65 ปีแล้วนะฮะ มิเชลอายุ 60 ปี อายุน้อยกว่าโอบามาประมาณ 5 ปี ส่วนแอนิสตันอายุ 50 กว่าแอนิสตันก็อายุไม่น้อย เคยแต่งงานกับแบรดพิตต์แล้วก็หย่าร้างกันเมื่อแบรดพิตต์ไปเริ่มชีวิตใหม่กับแองเจลิน่าโจลีอันนี้ทุกคนคงทราบดี ถ้าติดตาม career ของเจนนิเฟอร์แอนิสตันหลังจากนั้นเธอก็พยายามที่จะมีชีวิตคู่อีกครั้งนะฮะ โดยที่เธอแต่งงานไปสักพักกับคนซึ่งมี bad boy image ซึ่งดูเท่ดีและนั่นก็คือจัสติน เธโรจัสติน เธโรก็เป็น celebrity เป็นดารานักแสดงอีกคนหนึ่ง ซึ่งอยู่กินกับเจนนิเฟอร์แอนิสตันได้โดยอยู่กันได้ประมาณ 2 ปีกว่า ในกรณีของแบรดพิตต์รอบนั้นเข้าใจว่าจดทะเบียน ในรอบที่อยู่กับจัสตินเนี่ยคือแต่งงานกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้จดแล้วก็แยกทางกันหลังจากอยู่ด้วยกัน 2 ปีเจนนิเฟอร์แอนิสตันเนี่ยจะถูกมองโดยสื่อกระแสหลักในโลกตะวันตก สื่อสายบันเทิง ว่าเป็นผู้หญิงซึ่งรักษาตัวรักษาหุ่น แล้วก็เหมือนกับว่ารักและสงวนความเป็นซิงเกิลสุดซิงในแบบที่ไม่ยอมที่จะปล่อยให้หุ่นเนี่ยดูแล้วแบบไม่งดงามเหมือนในสมัยวัยสาว แต่ว่าผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงเวลาพูดถึงเจนนิเฟอร์ คือเจนนิเฟอร์เนี่ยถูกใส่ร้ายอย่างไม่เป็นธรรมตลอดนะฮะว่าเธอไม่ยอมมีลูกทั้งทั้งที่แบรดอยากมี ว่าเธอไม่ยอมมีลูกทั้งทั้งที่จัสติน เธโรอยากมี โดยข้อเท็จจริงอ่ะสื่อบันเทิงในหลายประเทศมักจะเล่นประเด็นนี้ แต่ว่าในสหรัฐชอบเล่นประเด็นนี้ แล้วก็ไปหาเรื่องฝ่ายผู้หญิงว่าไม่ยอมมีลูก จริง ๆ แล้วในกรณีของทั้งเจนนิเฟอร์แอนิสตันแล้วก็ดาราอีกหลายคนเนี่ยก็คือพยายามมีลูก พยายามทำทุกอย่างทุกขั้นตอนทั้งทำแบบที่เป็นการเก็บไข่ Whatever ต่างๆนานาซึ่งมันมีกระบวนการแบบ IVF รวมไปถึงการมีลูกโดยธรรมชาติ ก็คือว่าในที่สุดแล้วในกรณีของทั้ง Brad Pitt แล้วก็ Justin Theroux นะมันไม่ใช่ว่า Jennifer Aniston ไม่อยากมีลูก Jennifer Aniston พยายามมีลูก แค่มันไม่ออกมา แค่มันไม่เกิด มันไม่เกิดขึ้น มันไม่เกิดการปฏิสนธิในรูปแบบที่นำมาสู่ที่มีการตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้นเอาจริง ๆ แล้วเพื่อให้ความเป็นธรรมกับเธอนิดหนึ่งเธอโดนกล่าวหาผิดๆมาตลอดในช่วง 20 กว่าปีที่ผ่านมา ว่าเธอไม่ยอมมีลูก แล้วแองเจลิน่าโจลียอมมีลูกแบรดพิตต์ก็เลยเลือกแองเจลิน่าโจลีไม่ใช่ จริง ๆ แล้วเจนนิเฟอร์เขาพยายามมีลูกด้วย แต่แค่มีไม่สำเร็จ ซึ่งก็ไม่ใช่ความผิดเขา โอเค คราวนี้ประเด็นมันคืออย่างนี้ ประเด็นก็คือว่าเวลาเจนนิเฟอร์แอนิสตันเคยแสดงท่าทีว่าปลื้มประธานาธิบดีคนเนี้ยว่าเท่จังเลยอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่บารักโอบามาไม่รู้ ประเด็นในวันนี้เนี่ยข่าวใหญ่ซึ่งรายงานมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเหตุผลที่ผมพูดถึงในวันนี้ เพราะว่ามันไม่เงียบสักที แน่นอนสายที่ปลุกความเกลียดชังอย่างเจสันวิทล็อกก็ปลุกเรื่องนี้ต่อ แล้วก็จะซ้ำเติมบารัก ข่าวสายการเมืองก็ต้องการซ้ำเติมมิเชลว่าไม่สามารถ hold on to her man แต่ว่าตอนที่เจนนิเฟอร์แอนิสตันตั้งใจไปออกรายการของสาวกโอบามาจิมมี่คิมเมลเพื่อบอกให้จิมมี่คิมเมลถามเรื่องนี้ โดยที่เจนนิเฟอร์จะได้ตอบจะได้ปฏิเสธมันยิ่งทำให้ดูเหมือนว่าทั้งคู่พยายามปกปิดบางเรื่องซึ่งมันมีเรื่องอยู่ คราวนี้เมื่อข้อเท็จจริงมันเป็นเช่นนี้ว่ามีการพูดถึง affair นี้มากเนี่ยข้อสรุปผมเนี่ยเป็นอย่างไร ผมมองว่าไม่ว่าคู่นี้แอนิสตันและโอบามามีความสัมพันธ์จริงหรือไม่ ไม่ว่าคู่นี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชอบอีกคนหนึ่งหรือไม่ และผมเชื่อว่าจริง ๆ แล้วในกรณีนี้แอนิสตันก็ชอบโอบามา และโอบามาก็ชอบแอนิสตันให้ตายเนี่ยให้ผมประเมินยังไงเนี่ยผมจะสรุปเช่นเดิมว่ามันไม่มีทางที่บารักโอบามาจะยอมที่จะโดนถล่มด่าในแบบที่ทั่วทั่วทั้งแผ่นดิน ว่าทิ้งมิเชลมาหาเจนนิเฟอร์แอนิสตันเพราะว่ามันจะเป็น political earthquake มันจะเป็นแผ่นดินไหวทางการเมือง และในวงการบันเทิงที่ใหญ่เกินกว่าทุกข่าวที่มีอยู่ในสหรัฐอเมริกาหมดเลย หมายความว่าถ้าพูดถึงว่าคุณต้องการทำลาย legacy โอบามาสามารถทำสิ่งนี้และแสวงหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อสนองกิเลสตัณหาของตนเอง พบรักใหม่ ความสัมพันธ์นี้กับเจนนิเฟอร์แอนิสตันเป็นความสัมพันธ์ซึ่งตนเองนั้นมีความใฝ่ฝันอยู่เสมอมาในช่วง 5-10 ปีที่ผ่านมา ได้มีโอกาสไปออกเดท ได้พบรัก ได้เริ่มชีวิตคู่กับซูเปอร์สตาร์จาก Friends ต่อให้โอบามาอยากทำทั้งหมดนั้นนะแม้กระทั่งบารักโอบามาเองก็คงประเมินแล้วว่าทั้งหมดนั้นไม่คุ้ม เพราะว่าถ้าเกิดลงมือเดินหน้าในเส้นทางชีวิตเส้นทางนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนวันตาย Legacy ของบารักโอบามาทุกเรื่อง ตั้งแต่การเป็นประธานาธิบดีผิวสีคนแรก ยันการทำโครงการประกันสุขภาพทั่วหน้าโอบามาแคร์ที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง แล้วก็ผลงานชิ้นอื่นๆรวมทั้ง Nobel Peace Prize จะเป็นเรื่องซึ่งไม่มีใครพูดถึง เพราะว่าข่าวโอบามาแอนิสตันถ้าเกิดขึ้นจริง มันจะเป็นข่าวที่ยึดพื้นที่ในการสนทนาเกี่ยวกับอดีตประมุขแห่งรัฐของสหรัฐอเมริกาคนนี้ไปจนวันตาย ข่าวมันใหญ่เกินกว่าที่จะทำให้คนจดจำเรื่องอื่น ซึ่งเป็น legacy ของทั้งโอบามาและเจนนิเฟอร์แอนิสตันแล้วจนวันตายสื่อบันเทิงในสหรัฐก็จะเปรียบเทียบเจนนิเฟอร์แอนิสตันกับมิเชลโอบามาคือเอาจริงๆนะฮะในกรณีนี้ถ้าบารักโอบามาเป็นคนทั่วไปไม่มีชื่อเสียงไม่มีตำแหน่งแห่งหนไม่มีอะไรเลยในชีวิตที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมาแล้วไม่มีใครรู้จักถ้าเป็นผู้ชายธรรมดาในวัยอายุ 60 ปี แล้วเจอผู้หญิงอย่างเจนนิเฟอร์แอนิสตันเนี่ยนะฮะแล้วอยู่กับผู้หญิง look อย่างมิเชลโอบามาเนี่ยถ้าให้เจสันวิทล็อกวิเคราะห์เจสันวิทล็อกเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นสายชอบเกลียดผู้หญิงคนดำอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ได้วิเคราะห์มุมเขาแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นกรณีคนทั่วไปแล้วนี่ไม่ใช่อดีตประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่ที่แตะต้องไม่ได้เนี่ยในกรณีทั่วไปนะงานเนี้ยทิ้งมิเชลไปหาแอนิสตันแล้วแต่ว่าในกรณีนี้ legacy ของโอบามามันดีเกินไปที่จะให้ถูกทำลายไปกับการที่สื่อจะเขียนถึงเรื่องนี้ไปชั่วกัลปาวสานและสื่อจะเขียนถึงเรื่องนี้และตีทั้งโอบามาและแอนิสตันไปชั่วกัลปาวสานเพราะว่าสื่อก็จะนำข่าวในมุมที่สงสารมิเชลเพราะเรื่องนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อไม่ได้ไม่ว่ามันมีจริงหรือมันไม่มีจริงเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมทำนายไว้ล่วงหน้าคือผมเชื่อว่ามีมูลในระดับหนึ่งระยะหลังมิเชลโอบามาไม่ยอมไปออกงานอะไรเลยงานศพจิมมี่คาร์เตอร์ก็ไม่ไปงาน inauguration ของทรัมป์ก็ไม่ไปซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลเพราะว่าไม่ต้องการเจอทรัมป์แต่ว่านอกเหนือไปจากนั้นบารักโอบามาในระยะหลังก็ว่างมากมีเงินก็เยอะแยะถึงแม้ว่าอายุ 60 กว่าปีก็ยังมีความกระชุ่มกระชวยออกไปงานสังสรรค์บ่อยไปกินดินเนอร์ข้างนอกคนเดียวก็บ่อยกินในร้านอาหารหรูๆคนเดียวก็บ่อยกินในร้านอาหารหรูๆแบบที่ผู้ใต้บังคับบัญชาในอดีตไปร่วมรับประทานด้วยเพื่อนเก่าก็มีแต่ว่าที่ไปรับประทานกับสุภาพสตรีก็มีเช่นเดียวกันที่ปิดเป็นความลับแต่ว่าสื่อแอบถ่ายภาพได้เห็นบ้างแต่ไม่เห็นว่าตัวผู้หญิงเป็นใครก็มีโอบามาออกงานและเป็นคนเข้าสังคมและเป็นคนซึ่งเอาจริงๆแล้วณเวลานี้ให้เป็นประธานาธิบดีอีกรอบก็ได้เขายังมีทั้งมันสมองและมีความกระชุ่มกระชวยในการใช้ชีวิตในแบบที่เขาเริ่มชีวิตใหม่ในแบบที่เขาไปต่อได้ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทั้งหมดนี้มีมูล number one และเป็นข่าวใหญ่จริงถ้าเกิดขึ้นแต่ว่าผมเชื่อในขณะเดียวกันว่าโอบามาไม่บ้าบิ่นพอที่จะทิ้ง legacy ของตนเองที่เป็น legacy ของคนดี legacy คนดีเนี่ยในสหรัฐสำหรับนักการเมืองเนี่ยมันรวมไปถึงภาพพจน์ที่ต้องรักษาไว้ว่าเป็นคนซึ่งรักครอบครัวที่เป็นครอบครัว original แต่ถ้าเป็นทรัมป์งานเนี้ยอย่างทรัมป์เนี่ยบ้าบิ่นพอที่จะทิ้งแล้วก็เริ่มใหม่มันไม่สน คนจะเกลียดมันจะด่ามันจะจุดประเด็นขึ้นมาวิจารณ์มันมันไม่สนมันก็ทำตามอำเภอใจแต่โอบามาไม่ใช่คนนั้นโอบามาเป็นคนซึ่งเป็นห่วงภาพพจน์และเป็นห่วงว่าคนอื่นจะพูดถึงตนเองอย่างไร คือในกรณีนี้นะฮะแค่มีข่าวระหว่างเจนนิเฟอร์ อนิสตันและบารักโอบามานะแค่นี้สำหรับมิเชลโอบามาเนี่ยนะก็เสียหน้าแล้ว คุณคิดว่าเวลามิเชลกับโอบามาคุยกันเนี่ยมิเชลและบารักตอนนี้คุยกันเนี่ย conversation เนี่ยมันเป็นอย่างไรเรื่องนี้ คุณคิดว่าเขานั่งหัวเราะอยู่ หรือก็คุยกันไม่ติดบารักโดนมิเชลถามไหมว่า do you really want her คุณคิดว่าเจนนิเฟอร์อนิสตันกล้าไปเยี่ยมเยียนอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งและอดีตประธานาธิบดีสหรัฐคู่นี้ไหม เรื่องนี้มันซีเรียสฮะแต่เรื่องนี้ไม่ว่าจะซีเรียสขนาดไหน จะจบลงด้วยการที่จะต้อง fade ออกจากข่าว มันมีข้อสังเกตมุมเดียว ก็คือว่าในกรณีที่โอบามายังดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยเหตุการณ์นี้ยังไงยังไงก็จะจบลงแบบที่อยู่กับมิเชลเหมือนเดิม มันมีคนซึ่งวิเคราะห์บ้างเหมือนกันว่าโอบามามาถึงจุดในชีวิต ที่ยังไงยังไงก็เป็นประธานาธิบดีไม่ได้อีกรอบ ธุรกิจต่างๆ ซึ่งทำไปไม่ว่าจะเป็นการทำ production ให้กับ Netflix ก็เป็นเรื่องซึ่งง่ายดายไม่มีอะไรมาก โอบามาจริง ๆ แล้วนะเวลานี้เนี่ยค่อนข้างว่าง แล้วก็ต้องพยายามหากิจกรรมส่วนตัวในการสร้างความสร้างสรรค์ให้กับชีวิต มันก็มีมุมวิเคราะห์เหมือนกันว่าโอบามาจะยอมทำลาย legacy เดิม แล้วก็เริ่มชีวิตใหม่กับเจนนิเฟอร์อนิสตันซึ่งในมุมมองของผม ผมไม่เชื่อว่าจะทำอย่างนั้น ผมเชื่อด้วยซ้ำไปว่าถ้าเกิดโอบามาปรับชีวิตให้หันเหไปในทิศทางนั้น ในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไป 3-4 ปี ก็จะผิดหวังแล้วก็จะมีความรู้สึกว่า โอ้ไปกันไม่รอด คู่รักคู่ใหม่คู่นี้ ไม่น่าเลยไม่คุ้มกับการทำลาย legacy และไม่คุ้มกับการที่ทิ้งมิเชล เพราะฉะนั้นข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ที่ไม่ยอมหายจากไป พอดแคสต์ยูทูบเบอร์เมืองนอกเริ่มพูดกันถึงหมด เพราะว่ามันมีประเด็นให้สนทนา แล้วมันมีความเป็นไปได้เวลาคุณลองนึกดู ว่านี่คือสเปคของคนทั้งสองคนหรือเปล่า ถ้าโอบามาโสดอยู่ตอนนี้คบกันไปแล้ว แต่โอบามาอยู่กับมิเชล และผมประเมินว่าโอบามาก็จะอยู่กับมิเชลตลอดไป ต่อให้มิเชลตอนนี้บอกว่าเธออยากจะไปหาเขาก็ไป ต่อให้มิเชลพูดว่าอย่างนั้นโอบามาก็ไม่ไป He's not leaving the ship.